สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะเราจะมาเริ่มต้นนะคะทำคลิปนะคะ จากสูตรเด่นบนนะคะแบบ5ตัวนะคะเทียบชน6สูตรเก่าของเรานะคะก่อนที่เราจะ เข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเราไปฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะก่อนที่เราจะไปทำการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรานะคะมา พูดถึงนะคะ VIP ก่อนนะคะ สำหรับสมาชิกที่ถาม VIP เข้ามานะคะ VIP นะคะ สมัครแบบไหนนะคะก็คือ VIP ของเราเนี่ย ปีละ500บาทต่อ ปีนะคะก็คือ24งวดนะคะบางคนเข้าใจนะคะว่า ปีนี้เนี่ยจะหมดปีแล้วนะคะก็แปลว่าจะเหลืออีกไม่กี่งวดนะคะไม่ใช่แบบนั้นนะคะ500บาทต่อปีอย่างสมาชิกสมัครงวดเนี้ย งวดนี้ก็จะเป็นงวดวันที่1พฤศจิกาก็จะไปครบนะคะอีกทีหนึ่งนะคะ1พฤศจิกา2568แบบนี้นะคะครบ24งวดนะคะหรือว่าบางคนเนี่ยก็สมัครนะคะแต่ว่าขอสูตรเยอะนะคะก็จะใช้สิทธิ์นะคะ1ปีเนี่ย240สูตรนะคะก็คือ เราจะได้สูตรไปใช้ทั้งหมดนะคะ240สูตรนะคะสำหรับสมาชิกนะคะบางคนก็จะของวดละ10สูตรแบบนี้ก็ได้นะคะแต่ว่าบางคนเนี่ย ก็จะขอนะคะ20 30 40สูตรเอาไปวิเคราะห์เองแบบนี้นะคะก็ได้เหมือนกันนะคะก็โดยที่เราจะหักออกจาก240สูตรนะคะก็จะ ใช้จนกว่าจะครบนะคะ240สูตรนะคะแบบนี้นะคะส่วน สูตรเนี่ยสมาชิกนะคะเป็นคนเลือกเองนะคะว่าสมาชิกนะคะจะ ต้องการนะคะสูตรแบบไหนนะคะส่วนสถิตินะแอดเลือกให้ระยะยาวอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยสอบถามชุดเด่นตัวเด่นแต่ละงวดได้นะคะสอบถามชุด2ตัวบน3ตัวบนล่างที่แอดชอบได้นะคะแบบนี้นะคะบางคนเนี่ยที่เขาไม่ได้ถามมาเนี่ยแอดก็ไม่ได้ส่งให้นะเพราะว่ารายละเอียดเนี่ย บอกชัดเจนนะคะว่าสอบถามนะคะฉะนั้นงวดที่แล้วเนี่ยแอดยกตัวอย่างให้นะให้ดูนะอย่างสมาชิกท่านนี้นะคะเขาก็จะถามแอดมาว่าแอดครับแอดเลขวิ่งบนอะไรครับเลขวิ่งล่างเลขอะไร ครับเนี่ยแอดก็จะส่งชุดสรุปให้มาในลักษณะแบบนี้นะคะก็งวดที่แล้วเนี่ยบนวิ่ง69นะคะชุดเด่น61 69 19 79ชุด3ตัวมี2 6 9 5 6 1 2 1 9 6 7 9นะส่วนวิ่งล่าง45ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะก็งวดที่แล้วเนี่ยก็จะเข้ามานะคะแค่ข้างบนนะคะ3ชุดนะ269ชุดนี้นะคะเพิ่ง มันเป็นตัวที่แอดชอบตัวเดียวเลยนะคะสูตรจะมาจากนะ ชุดนี้นะคะที่แอดคัดมานะคะจากประมวลผลเนี่ยแอดก็จะใช้หลายๆสูตรนะคะจากประมวลผลเนี่ยมาคัดนะคะเป็นชุดเด่น1ชุดวัดดวงนะคะอย่างงวดที่แล้วเนี่ยแอดก็จะเป็นแบบถ้าติด69ก็จะมีอยู่ทั้งหมด5คู่ชุดนี้นะคะแต่ถ้าติดทั้ง69และเน้น9หน่วยบนนะคะชุดที่แอดจะเลือกนะคะจาก5ชุดนี้ให้วัดดวงเนี่ย อันนี้คือชุดตรงนะคะ269แบบนี้นะคะแต่ว่า9เนี่ยเขาไม่มาหน่วยบนนะคะอันนี้ก็จะมาสลับหลักนะคะก็จะได้เป็นชุดโต๊ดนะคะถ้าสมาชิกไปซื้อเนี่ยบางคนเขาซื้อชุดโต๊ดอยู่แล้วนะคะก็มีสมาชิกหลายคนนะคะที่ ใน VIP นะคะก็ถูกนะคะแอดก็ดีใจด้วยนะคะส่วนเนี่ยถ้า9ไม่มานะคะแอดก็จะคัดลักษณะแบบนี้นะคะชุดเด่นก็คือ561นะคะซึ่ง561เนี่ยก็ไปอยู่นะคะตัวหน้านะคะออก561แบบนี้นะคะ อยู่ในชุดสรุปนะคะก็จะแอดจะทำเป็น step step แบบนี้นะคะสำหรับการคัดชุดนะคะก็มีบางงวดที่เข้านะคะแล้วก็บางงวดนะคะที่ไม่เข้านะคะก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะแต่ว่าเป็นการวิเคราะห์ตามความน่าจะเป็นนะคะมีทั้งเข้ามีทั้งถูกแล้วก็ผิดนะคะ เพราะว่ามันเป็นการเสี่ยง โชคอยู่แล้วนะคะเสร็จแล้วเนี่ยบางคนเนี่ยก็ ยังไม่พร้อมนะคะที่จะสมัครนะคะก็ไม่เป็นไรนะคะแอดไม่ได้ว่าอะไรนะคะแอดไลน์สำหรับคนที่ ยังไม่อยากสมัครแต่ว่าแอดไลน์มาพูดคุยกับแอดได้นะคะอย่างที่แอดบอกนะคะก็แอดเข้ามาพูดคุยกับแอดได้นะคะส่วน Facebook นะคะมีการพารวยนะคะใครมีไลน์ก็ แอดไลน์นะคะใครมี Facebook นะคะก็แอดผ่าน Facebook ได้นะคะเสร็จแล้วเนี่ย สมาชิกนะคะที่เป็น VIP นะคะก็แอดเริ่มส่งสูตรให้นะคะในวันอาทิตย์นะคะวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะใครที่ยังไม่ได้นะคะแจ้งสูตรที่จะขอมานะคะสามารถแจ้งไว้ได้นะคะเริ่มทยอย ส่งสูตรให้ วันแรกก็คือวันอาทิตย์ตอนเช้านะคะเสร็จแล้วเนี่ยบางคนอาจจะสงสัยนะคะว่าแอดแบบนี้เนี่ย พอแอดไปทำ VIP แล้วเนี่ยแอดก็ไม่เห็นจะได้ลงคลิปทาง YouTube เลยนะคะ อย่างที่แอดแจ้งนะคะช่วงนี้เนี่ยเด็กนักเรียนนะคะปิดเทอมนะคะแอดก็จะยังทำคลิปได้ไม่เต็มที่นะคะ จะเปิดเทอมอีกทีหนึ่งนะคะก็วันที่4พฤศจิกายนนะคะก็ จะเริ่มนะคะสามารถลงสูตรให้กับเพื่อนๆนะคะได้ เต็มที่มากกว่าเดิมนะคะแล้วก็ชุดสรุปอะ แอดแบบนี้แอดก็ไม่ได้สรุปให้ที่ช่องสิ ถ้าลงสูตรให้ได้เต็มที่เหมือนเดิมนะก็จะมีชุดสรุปให้เหมือนเดิมนะแต่ว่าตัวที่น้อยชุดเนี่ยจะอยู่ที่ VIP แค่นั้นเองนะคะอันนี้สำหรับคนที่อาจจะสงสัยนะคะว่า แบบนี้เนี่ยถ้ามาดู แล้วจะได้อะไรนะคะจากช่อง YouTube นะคะก็ได้นะสูตรก็มีทั้งเข้าทั้งหลุดนะคะทางช่อง YouTube นะเสร็จแล้วเนี่ยเรามาดูนะคะเด่นบน5ตัวนะคะ เทียบชน6สูตรนะคะจะเป็นสูตรเก่านะคะที่เข้ามานะคะตั้งแต่งวดที่ออก665นะงวดนี้นะเข้าชุดนี้นะคะชุดประมวลผลก็เข้านะคะงวดออก665นะ ถ้าไม่มีสูตรใดผิด เสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะคะ อันนี้นะคะชุด ของงวดที่แล้วนะ6กับ1นะคะเอาไปจับกับ2 3 5 8นะจับ6 2 6 3 6 4 6 5 6 8 1 2 1 3 1 4 1 5 1 8แล้วก็1 6นะเป็นชุดที่เผื่อมาคู่กันนะ ชุดโต๊ดนะเสร็จแล้วงวดที่ผ่านมานะเขาผลรางวัลนะออกมาที่962นะก็เข้ามานะ6นะ2นะแล้วก็เข้ามาชุดในแบบนี้นะคะ ชุดประมวลผลนะคะที่ ของงวดที่แล้วเนาะ ประมวลผลนี่ก็จะชุดนี้นะคะ ในงวดนี้เนี่ยเราก็จะมาตามต่อนะคะ ทั้ง6สูตรของเรานะคะเดี๋ยวเราไปดูสูตรกันเลยนะคะ แอนไม่ได้ปริ้นใบใหม่มาให้นะคะแต่ว่าสูตรเนี่ยเดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆดูเลยนะสติของเขาเนี่ยก็เดินระยะยาวนะคะ เดินมาแล้วนะ180งวดขึ้นนะคะน่าจะ190กว่างวดนั่นแหละแต่ละสูตรนะคะ เรามาดูนะคะสูตรที่1นะคะหลักแสน4ครั้งหลักหมื่นร้อยบน หน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่1ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ6บวก8เท่ากับ4 4บวก9เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก8เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1นะคะเท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0เราจะได้เด่นนะคะบนนะคะมาได้110หน่วยนะคะ3 4 5 6 0สูตรที่2นะคะหลักแสน2ครั้งหลักหมื่น4ครั้งหลักพัน10บน10ล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่9 8บวก2เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก0เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก9เท่ากับ6 6บวก9 เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก4เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เราจะได้เด่นบน5 5 6 0 1 3สูตรที่3นะหลักแสนหลักพัน2ครั้งร้อยบน10บนหน่วยบนหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่ ขอโทษค่ะเดี๋ยวแอดคำตำแหน่งใหม่นะหลักแสนหลักพัน2ครั้งร้อยบน10บนหน่วยบนหน่วยล่าง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกข้างที่6ถ้าแอดคันตำแหน่งผิดนะให้เพื่อนดูตามที่แอดขีดนะ4บวก4เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก9เท่ากับ1 1บวก4เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก6 4บวก4เท่ากับ8 8บวก9เท่ากับ7 7บวก6เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก6เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก4เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3เราจะได้นะคะ เด่นบนนะคะในสูตรที่3นะคะ8 9 0 1 3สูตรที่4นะคะหลักหมื่น4ครั้งหลักพัน4ครั้ง10บน10ล่าง10ท้ายครั้งที่1 3ครั้งร้อยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่9 2บวก8เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก3เท่ากับ8เราจะได้นะคะเด่นบนในสูตรที่4นะคะ2 3 4 5 8สูตรที่5นะคะหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน2ครั้งหน่วยบนร้อยหน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1หน่วยท้ายครั้งที่2บวกค่าของที่7 6บวก4เท่ากับ0 0บวก2เท่ากับ2 2บวก6เท่ากับ8 8บวก8เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก6เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก7เท่ากับ2 2บวก3เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก1เท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8เราจะได้นะเด่นบนสูตรที่5นะคะ2 5 6 7 8สูตรที่6นะคะหลักหมื่น2ครั้ง10ล่าง2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 3ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่3 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก5เท่ากับ1 1บวก7เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก3 เท่ากับ2 2บวก1เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก2เท่ากับ6 6บวก3เท่ากับ9เราจะได้เด่นบนในสูตรที่6นะคะ2 3 4 6 9ครบแล้วนะคะทั้ง6สูตรนะคะเดี๋ยวเรามาทำการเทียบชนนะคะ ตัวชนนะคะตัวแรกนะคะ3 4มี1 2 3 5มี1 2 3 4 6มี1 2 3 4 0มี1 2 3 1มี1 2 8มี3 9มี2ก็เราจะได้ตัวชนนะคะก็คือ3 3นะคะจะเป็นตัวเด่นในงวดนี้นะคะสามารถมาได้นะคะที่110หน่วยนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจับตามสูตรเลยนะคะก็จะเอา3นะคะไปจับกับ สูตรที่ไม่ชนกับเพื่อนนะคะก็คือ2 5 6 7 8แบบนี้นะคะ ก็คือจับเป็นชุดโต๊ดนะ3 2 3 5 3 6 3 7แล้วก็38นะคะ5ชุดโต๊ดนะคะ32 35 36 37 38นะคะก็คือเพื่อนๆต้องหาค่านะคะ x อีกตัวหนึ่งนะคะก็จะเป็น3ตัวบนนะคะ3ตัวบนชุดโต๊ดแบบนี้นะคะ หรือว่าเพื่อนๆนะคะจะเอานะคะเมื่อกี้นี้เนี่ยก็จะมีนะคะ3นะคะชน5นะคะแล้วก็ชน6นะคะ อันนี้เนี่ยเอาเป็นตัวเด่นนะคะตัวหนึ่งก็ได้นะถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ3นะคะ3 5 6แบบนี้นะคะแต่ว่าแอดให้เลือกเด่น3ไว้ก่อนนะคะส่วนตัวรองนะคะก็คือ5 6แบบนี้นะคะ เผื่อในกรณีถ้าสมมติว่าเพื่อนๆไม่ชอบ3หรือว่า3ไม่มานะคะ ตัวเด่นรองก็จะเป็น5 6แบบนี้นะคะเสร็จแล้วเราไปดูนะคะชุดประมวลผลในงวดนี้นะคะแอดไม่ได้นะคะ ปริ้นแบบผิดหนึ่งสูตรให้นะคะเพราะว่า มันปริ้นไม่ได้นะคะมันเยอะเกินนะคะปกติจะปริ้นหนึ่งสูตรให้ด้วยนะคะ งวดนี้เนี่ยให้เพื่อนๆแคปไว้นะคะก็จะเป็น85ชุดโต๊ดนะคะ ไม่ได้แนะนำให้ซื้อทั้งหมดนะคะเพื่อนๆต้องหาวิธีการตัดนะคะเหมือนแอดเอาไปตัดนะคะเหมือนงวดที่แล้วเนี่ยแอดก็จะทำเป็น step step ในลักษณะแบบนี้นะคะ งวดที่แล้วนะเนี่ยแอดก็จะทำเป็น step step ลักษณะแบบนี้นะคะตัด ตัดตัดนะคะแล้วก็นำไปตัดนะคะ แบบนี้อันนี้ก็คือ step ที่3 1 2 3อันนี้มา step ที่3 step ที่3แล้วก็อันนี้เนี่ยก็จะเป็น step ที่4แบบนี้นะคะก็จะเหลือนะคะ1คู่ชุดวัดดวงก็คือชุดนี้นะคะ เพื่อนๆนะคะมีวิธีการคัดแบบไหนนะคะเพื่อนๆลองเอาไปคัดดูนะคะ ชอบนะคะ3ตัวบนตัวไหนนะคะเลือกวิเคราะห์พิจารณานะคะนำไปเสี่ยงด้วยตัวของเพื่อนเองนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจและคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ